ผมก็เรียนฝากไปยังแฟนบอลบุรีรัมย์ทุกท่านนะครับรวมไปจนถึง
ครับ
แฟนฟุตบอลไทยที่มีฟุตบอลไทยอยู่ในสายเลือด นะครับว่าบุรีรัมย์จะทำทุกอย่างในฐานะ ที่เป็นตัวแทนของประเทศไทยในระดับเอเชีย
ครับ
แล้วบุรีรัมย์จะทำทุกอย่างเพื่อพัฒนาให้วงการฟุตบอลอาชีพของประเทศไทยเนี่ยเดินไปสู่เป้าหมายในการกลับมาเป็นเจ้าเอเชีย ก็ ทั้งชลบุรีทั้ง บี อี ซี เทโรนะครับ ผมก็ประกาศท้า
อุ๊ย
ให้พัฒนาตัวเองขึ้นมาแข่งขันกับบุรีรัมย์นะครับแล้วก็ขอบอกไว้เลยว่าสำหรับแชมป์ปีนี้ที่ได้พยายามก็ขอให้พยายามต่อต่อไปอีกหลายปีเพราะว่า มันเป็นสิทธิ์ที่บุรีรัมย์จะต้องเก็บเอาไว้ที่บุรีรัมย์อีกนานแสนนานครับ
จากความมุ่งมั่นและทุ่มเทพัฒนาทีมของทั้งสามสโมสร ทำให้วันนี้วงการฟุตบอลไทยเติบโตและเข้มแข็งขึ้นอย่างไม่หยุดยั้ง และถือเป็นความภาคภูมิใจของคนไทยที่ทั่วโลกจะได้รู้จักบอลไทยมากขึ้นครับ